สบายดีพี่น้อง เฮ็ดกินแล้วเรียบร้อย กะย่าง กะย่างป้า กะย่าง
ยากลูกเราไปแว่ง
มากินโลด นี่ นี่ เจ้าก็เอาน้ำอันนี้ให้ย่านี่ อบหมูพี่น้อง เมนูเฮาแหละ
สบายดีเพิ่น
ถูจ้า ถูจ้าไว้
สบายดีก่อน สบายดีพี่น้อง
ข้าวย่า แล้วใส่ปุอันยาดอก อันยาพุดนะ
ป้า
ขึ้น ขึ้น ใส่ติมเด้ ทางนั้นก็เต็มตู้ปู เต็มตารางเฮือนแยกกันพี่น้องเอ้ย สามวง อิหยังเฮ้ย ยาแล้วนั่นน่ะ ยาแล้ว <laughs> บ่เฮ้ย ขาตั้งกล้องในเทิงหั่นน่ะ <laughs> ฮอด 10 แล้ว ขาตั้งกล้องในเทิงเด้
ตอนนี้พี่น้อง หิวแฮง
เด้ป้อนไว้เฮาแน่
หิวแฮง
ฮะ
เอาเธอบ่ใส่บ่ใส่ ขอบคุณค่ะ
หิวแฮงว่าซะ แซ่บเฮ้ย ดำดิน เออ แซ่บอย่าว่าเด้อ กินข้าวแล้วสิเมือเตะสุดเด้ ห่วย <laughs> สาวจอยสิปาดคอซะ ทางนี้ยังบ่ตกลงกันอยู่ ข้าวก็มีได้ยาก ป้าบ่ได้หิวมา
เอาแม่ข้าว
ย่า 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 ยืมมือเจ้าหน่อยนะ ทุบใส่กกเสาเอาหน่อย มันแข็ง มันแข็ง กินย่า กิน มาแล้วนะป้าติ๋ม ติ๋ม วงนี้ยังตกลงกันบ่ได้อยู่ อ้าว ทางหน้าสิอิ่มแหละ
มาเด้อ มาเด้อ
เย็นกินย่าเอ้ย เดี๋ยวซื้อมาอยู่
มาสบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
กิน
มา มาแม่ชูบักโน่
มา มาป้ามา
เอาแบ่งให้มันใส่กินมันยากลูกมัน
ยังยากลูกน้อย
ทางนี้มาก่อน กินก่อนได้
กินเนี่ย ใส่ปูดอน
กินเอาท่าน กินอันนี้ มาไปน้อยนะ
กินยา
มาสบายดี
กินน้ำล้างดอกเอา ฮะ มานะป้าอะไร ติ๋มบ่เฮ็ดหยัง
ยากลูก มา
อุ้มใส่ตักมันสิเป็นหยังเด้ ติ๋ม มาพี่เฮ้ย
ข่าวก็มีได้เยอะ พอแล้ว
พอ
กินสองเถานี่บ่อย่าพูดไปใช่ป่ะนี่
เด้เนี่ย
หน้าพูดนอนนะปุ๊กเราในกว่าเลย
ไก่
เออ
ลุกแล้วครับลูกไปย่าแล้ว
ไปเคาะนะนะ
อยู่ในเฮือนพอ
เออไปเคาะเอาเราจะกินข้าวได้เรากระไรเฮ้ย
อืม
เคาะเลยเด้เราเฮ้อเฮ้ออยู่
เอาเออจะเราเออยัง
ในนะ
บ่มากินนำกันปาติมมากินพี่เด้อเจ้าน่ะเด้อ
เออกินแล้ว
เออ
กินมาแล้วกินข้าวดิ
เอาไงมัน มาเลยชู
ข้าวลายอยู่เนี่ยป้าย่างไปเอาหน่อยเด้อ
โอ้ยเข่าไปเบิด
ห้ามโน่ไปเอาติ๊บข้าวให้อาเลยนะ
ไปนี่เข่านี่
เล่นนะในตูบนะ
แบบคิดอยู่
ไปแม่
เร็ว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 
เอ๊ะ
เบิดนะนี่
ไปเอารถอาบอกนี่เล่นนะนะ เขาบริจกนะ
แผ่นเป็นใกล้
เล่นนะตั้งนะเด้อเฮ้ยเฮ้ย
มาแผ่นใกล้นะ
ปอนติ๊บข้าวให้เล่นนะทั้งข้างอีเธอนะ
กินโมมันโม
เล่นนะ
กินบุรีจับแก้วโมแซ่บ
เฮาไปก็แจ่วแล้วตำหุ่งกระจา โอ้ยเห็ดตั้งแต่8 โมงผู้ย่าเอ้ย
มาเลยบ่าว
ป้าเห็ดทาตั้งแต่ 8 โมงเฮาขึ้นมาก็9
เอ้ย
โมงเกือบบ่ทัน
ขึ้นมาแล้วก็กินข้าวน้ำ เจ้าลูก เจ้ามือ เจ้ามือละ
กินนำกัน
รับเอารับบอกไปเอ้ยเนาะเอ้ย
มาปูมา
เอิ้นยากปะ
ลุกแล้ว
ไปอยู่
นี่นี่นี่ป้านี่ติ๊บข้าวนี่ ดึงไปหน่อยยา
ทำไมเนาะ
ยินกินน้ำนะ
มาอะไร
นี่ติ๊บข้าวนี่ยา
สบายดีพี่น้อง
ไปเอาอยู่เทิงเด้อเดี๋ยวกินนะ
ข่าวน้ำกันเด้อพี่น้องข่าวเที่ยง
เอาให้ป้านะตั้งให้
ขาไก่ขาเป็ดชื่อกินมัน
จักหมูบ่จักไก่จักหมูมื้อนี้
ถ้าเจอให้
ยินกินโลดยานี่
เออกินก็จะกิน
กินข้าวก่อน
ข้าวนี่ก่อนกินข้าวก่อน
เอาแปะปลาติ้มเนี่ย
ผู้ใดก็อยากบอก
เขาเบิดดอก มาได้
เอาไปโลดป้าเอาไปติ๊บข้าวเขาน่ะ
ข้าวน้ำกัน
ได้ทั้งนั้นบอก
อยู่คนละแจมือกล้อง
ข้าวมากินเนาะ บ่กินบ่ได้นี่มาหา
แล้วเวลา
โน่
เล็กบ่ได้เวียก
มาแม่โน่
นู่นข่าวเวลาเป็นเขาสมัยนะ
กินแล้วก็ไปค้นข่าวสวยเอาดาแล้วเฮ้ย
ต้องเกี่ยวเขา
เออ
เออ ไข่นุ่ยน้ำแล้ว
คนเขาซื้อไทยเราเด้อ แล้วว่าสิบ่กินแล้วบ่คนบ่คนหลาย
<laughs> สิบคนเลยสิบกินบ่สิ
เปิดประตูหนึ่ง
เออมากิน
ฮัมอย่าเปิดดังเลยฮัม
อืม
ฮัม
ผลข่าวเลย
อย่าเปิดดังเลยฮัม
มามา
เออบอกแล้วเลยเฮ้ย ไปกดอย่าเปิดดังเลยว่าสิ
หมดอ่อน เปิด มันเข้ากล้อง
นั่ง
มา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 กินเลย กินแล้วก็ไปค้นข่าวแล้วเฮ้ย
นะฮะ
ช่วยกัน
เริ่มกิน นะ
ผู้ขึ้นทั้งปฏิมผู้
มามา
อย่างน้ำกันยินกิน หามากินบ่เอาสบายดีป้าลุงไว้
สบายดีแม่
เร็ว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 
สบายดีป้าลุง
สบายดีก่อน
เอ้ย
ทำไมพี่ไม่ได้นี่ทำมือ
ผู้ไปข่าวนั่งไม่ข่าวไว้
ไม่ทางนี่
เร็วเร็ว น้ำข้าว
พี่มานั่งข้างนี้
เป็นมือกล้องพี่น้อง กินน้ำล้างแล้วเขา
ครับนะ สบายดีแล้วบอก
จักเป็นอะไรจักแสบหรือจักยัง
แซ่บอยู่
ซีมล้นลวกข้าว
แซ่บ
มานะเฮ้ยตำบักหุ่งนี่เฮ้ย
เอามา
มาแล้วก็อุ้มจะตักมันสิยากยังอันนั้นนะ มากินนำกันพี่มันจังแซ่บ
เอาอยากลูก อยากลูกบอก
โอ้ยลูกแทง ทานส่วนนั้น กินทำกินเฮ้ยทำเลย ลึกเลย
คนหล่อ
เดี๋ยวมันกินอะไร โอ้
มันก็
กินอยู่หันแล้ว
ผลกินยังบะนะ
อ้าวใครเลือกเด้อ
มันนั่งกินหันแค่นี้
กินโลดเบิดเบิดจัง
ถ้ามันมาน่ะคอยบ่ได้กินดอก
เบิดจังสิเอิ้นเอาให้อีก ยังอยู่คือว่า
แค่บอกนะ แม่งบ่ได้มาบ่มัน เด็กกินบ่
เองก็เห็นว่า ก็หันแล้วก็
ไปกินบ่เป็นนะ
อีกี้เบ้อ มันอยากจับมันนะ
อ้าว กินแค่กระดูกน่ะ
มาเอาปูรอนนะ เออยังมาปูดอนนะฮะ มานุ่ยอ่ะปูดอนนะ ยับมายับมาให้ปูดอนกลับทางนั้นลูก
นั่งกับแกนุ้ยนี่แล้วนั่งนี่แล้ว
<laughs> นางแล้วนะ
นั่งนี่แล้ว
จะพ่อใครโน่แล้ว งานในกระดาษ
สบายดีหรือเปล่าแกนุ้ย
รถสบายแล้ว
สบายดีป่ะลูก
ได้แล้ว
สบายเลยแม่
แล้วแม่ สบาย กินเป็นหรือว่าขอยไปสิกินบ่เป็นเพิ่นว่า
หายัง หายังกันเลย
ป้าเด้ป้า
กระดูกขาวใหญ่ขาว
อะไรเนาะ
ป้าเอ้ย พร
ก็เลยนะ
กินข้าวยะ
ย่างบ่ได้บ่เจ็บขาบ่
แม่อยากนอน
เฮ้ยจอย เอิ้นข้าเจ้าเอาหมูมาให้อีกแน่เฮ้ย เออ
เออเออ
มาเด้อเฮ้ยมาเด้อ
แม่ก็บอกมานำ
อารมณ์ของเขา มันกินหันแล้วง่ามันเป็นวัดเป็นหนูทำลาย มันอยากเข้าเลย
มันลม มันลมมีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไอ
แซ่บบ่กันเลย
คนละย้อมลูก
แซ่บเนาะ
แล้วเช้า
มัน
น้ำมัน
นี่น่ะไล่เล่นไปโทรศัพท์ร้านนี่ เขาแล้วมันคนเขา ไปหา
ไม่ได้ด่าเด้อ
ย้อนเด้อ
สุด
อิ่มเลย
คนน้อยเลยกูยันย้อมมาข่าวบ่ได้เด้อ
น้อย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
<laughs>
มามามา
โอ้ได้ใจอะลีไอ้ไข่นุ่ยละหมักมัน
อืม
ละหมักสามชั้น
แม่เรามาเสิร์ฟโอ้
โซ่ มันไม่แสบ เอาจี้เอา
คือกินรถป่ะขึ้นกินรถนี่
เอา
ไปไปไปเออ
บ่ให้อยาก
อยากกินน้ำเย็น
อย่าไว้
เรื่อยมา
เออสิเฮ็ดให้
นี่นะเออ
ไหน
น้ำจะเอา
น้ำเปล่าบ่หรือเอาน้ำอัดลม
แม่นี่น้ำนี่
น้ำนี้ว่าคือไง
เบิดในน้ำแข็ง
นี่นี่นี่
นี่
นี่นี่น้ำ
งานมันก็เย็นแล้วว่ะ
จับบ่
เบิดข่าวไปแล้ว
มาแล้วว่าสิจับสิกิน
นี่ค่ะเลย
สอยังวะ
อย่ามาแน่ลูกมันอัน
อิ่มแล้ว
นั่งสบายสบาย
กินข้าว
สิเมื่อเลยอยู่ก่อน
แล้ว
จักบ่
เออมึงยังเฮิงมึงจะเมื่อน่ะ เออไปค้นข่าวน้ำระบาดแหละ
เป็นว่าสิเมื่อบ่
อืม
ก็คือ
น้องดำน้องดำ
น้องดำ
ไว้แล้วเขา สบาย
ไว้ตามคู่
เฮาในปู
พอได้ก้อนหนึ่ง
เป็นไหน พอดีว่าบ้านเนื้อกระดำคักๆได้แซ่บ
เย็นกินรถเนี่ยป้า
ใช่อันพี่น้องเขาทางนี้ค่ะ
ป้า เย็นกินเลยนะมันล่มนะ
เดี๋ยวดูอ่อนนะ
มาให้กินน้ำแดง
เออกินรถ
อายห้อง
อืม
มันบ่ซ้ำบ่าย
เริ่มตายตายคนตาย
อะไรตัวนี้
อืม
ผู้ร้อนนะประมาณน้ำตาล
ใครกว่าเช้านี้ได้ป่าวะ ใครกว่าเช้านี้ เช้านี้ก็บ้าน
เออเขาใส่น้ำตาลเลย
เขาเซ่เขาบอกว่า
เนี่ยประมาณ
ขอก็แซ่
เบิดบ่เฮ้ยแนวกินนะเฮ้ย
บ่เบิดนะ
ตอนให้ลงไปก่อนเด้อ
เบิดค่ะว่า
น้ำจะเจอน้ำนะ
เอาอันนี้ให้เลยอะไรเด้อพ่อพ่อพ่อ
พอไปเนาะ
อย่าเลย คืออย่าไว้แท้เฮ้ย
ง่ายชื่อเจ้าน่ะเด้อ
รีบไหม
หิวเลยพี่น้องเอ้ยตากล้องก็สิได้ไปกินข้าวแล้วบัดนี้
เอาเรื่องครับ
อำลาพระจากเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี